คู่รักดาราดังฝ่ายชายทุ่มสุดตัวเปย์หมดหน้าตักให้เงินหนึ่งล้านบาทเป็นของขวัญวันเกิดภรรยา งานนี้ทำคนอิจฉาทั้งประเทศ เรียกได้ว่าคบหาดูใจกันมาอย่างยาวนาน และแต่งงานอยู่กินกันมาหลายปีสำหรับซีศิวัฒน์และเอมี่ กลิ่นประทุมที่มักจะมีโมเมนต์สวีทปนฮามาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอจนหลายๆ คนต่างโดนตกและขอสมัครตัวเป็น เอฟ ซี กันอย่างถ้วนหน้าโดยที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเอมี่และซีเป็นอีกคู่ที่ความรักเหนียวแน่นมากๆ ถึงแม้จะโมเมนต์แกล้งหยอกกันแรงๆบ้างในบางครั้ง แต่ล่าสุดวันเกิดของฝ่ายหญิงซีศิวัฒน์ก็เปย์หนักมาก เรียกได้ว่าทุ่มสุดตัวจริงๆ ซีศิวัฒน์เปย์ของขวัญวันเกิดเอมี่เป็นเงินหนึ่งล้านบาท เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นวันครบวันเกิดวัย สี่สิบเอ็ด ปีของสาวเอมี่กลิ่นประทุมโดยสามีอย่างซีศิวัฒน์ก็ไม่เมินเฉยออกมาโพสต์อวยพรวันเกิดภรรยาว่า Happy Birthday to my lovely wife ขอให้แมนนี่มีความสุข เป็นที่รักเป็นตัวตึงของกลุ่มขอให้สุขภาพแข็งแรงงง จะได้เอาไว้กินเหล้าได้นานๆ สี่สิบเอ็ด ปีละนะครึ่งชีวิตละที่เราอยู่กันมารักกันไปแบบทุกวัน ตีกันทุกวันนะคะ Love you and you always be by your side แต่ที่ทำให้แฟนๆฮือฮาเป็นอย่างมาก เมื่อสาวกีตาร์สิริพิษได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ของซีเอมี่ พร้อมข้อความที่ทำเอาตื่นตาตื่นใจว่า วันเกิดเมียปีนี้พี่ซีเปหนึ่งล้านบาทค่ะ เอ็กซ์ ก็อยากเป็นเมียพี่ซีบ้าง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมผัวแห่งชาติ งานนี้แฟนๆต่างโผล่เข้าไปมาคอมเมนต์มากมาย